ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยแค่เบื้องหลังของโปรแกรมที่ผมเชื่อว่าแทบทุกคนต้องเคยผ่านมือมาแน่นอน เอ่อ นั่นก็คือ Microsoft Word ครับ โปรแกรมพิมพ์งานที่เราใช้กันจนชินเลย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็เรื่องราวที่แบบซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือบทความ Microsoft Word ประวัติและคุณสมบัติ เราจะใช้ข้อมูลนี้พาไปดูวิวัฒนาการของ Word กันตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นที่อาจจะไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ การไต่เต้าขึ้นมาครองตลาดแล้วก็พวกฟีเจอร์เด็ด ๆ หรือแม้แต่ปัญหาจุกจิกที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เห็นมุมมองใหม่ๆของซอฟต์แวร์สามัญประจำเครื่องตัวนี้แหละครับ ลองมองให้ลึกกว่าแค่หน้ากระดาษเปล่าๆเนาะ แล้วเราจะเห็นทั้งนวัตกรรม การแข่งขันเอ่อการตัดสินใจสำคัญสำคัญที่ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยทีเดียว
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า Word เนี่ยมันไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเลยก็ว่าได้ การเดินทางของมันเนี่ยสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี แล้วก็วิธีที่เราทำงานกับเอกสารมาตลอดหลายสิบปีเลยค่ะ
โอเค งั้นเราย้อนเวลากลับไปจุดสตาร์ทกันเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตอนนั้น Microsoft มีโปรแกรมประมวลผลคำตัวแรกออกมา แต่ยังไม่ใช่ชื่อ Word นะครับ ชื่อเดิมคือ Multi-Tool Word
อ่า ใช่ค่ะ Multi-Tool Word
พัฒนาสำหรับระบบ Xenix และที่สำคัญคือทีมพัฒนาหลักอย่าง Charles Simonyi กับ Richard Brodie เนี่ย Microsoft ไปดึงตัวมาจาก Xerox PARC เลยนะครับ แหล่งกำเนิดเทคโนโลยี จี ยู ไอ หรือว่าหน้าจอแบบกราฟิกส์ที่เราใช้ใช้กันทุกวันนี้
ใช่เลยค่ะ การตัดสินใจดึงคนจาก Xerox PARC โดยเฉพาะคุณซิโมนีที่เคยทำ Bravo มาก่อน ซึ่ง Bravo นี่ก็เป็นโปรแกรมประมวลผลคำแบบ จี ยู ไอ ตัวแรก ๆ ของโลกเลยนะคะ ถือว่าเป็นเดิมพันที่เอ่อกล้าหาญแล้วก็มองการไกลมาก ๆ ของ Microsoft ในยุคนั้นเลยค่ะ มันแสดงว่าพวกเขามองเห็นศักยภาพของ Graphical Interface ตั้งแต่เนิ่น ๆ เลย ก่อนที่มันจะกลายเป็นมาตรฐานซะอีก อันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์สำคัญเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เลือกฟีเจอร์เฉย ๆ
แล้วชื่อก็เปลี่ยนเป็น Microsoft Word อย่างรวดเร็ว มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งดี คือ Microsoft เขาเล่นใหญ่ แจกแผ่นดิสก์ตัวอย่างโปรแกรมฟรี ไปกับนิตยสาร พี ซี World ฉบับเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
โอ้โห แจกฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ กลายเป็นซอฟต์แวร์แรกเลยที่ใช้วิธีนี้ แถมยังออกแบบมาให้ใช้เมาส์ตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งมันสวนกระแสโปรแกรม เอ็ม เอส DOS ยุคนั้นมาก ๆ
จริงค่ะ ตอนนั้นส่วนใหญ่ยังใช้คีย์บอร์ดกันอยู่เลย
พร้อมกับแนวคิด WYSIWYG ที่ย่อมาจาก What you see is what you get หรือแบบเห็นยังไงพิมพ์ได้อย่างนั้นแบบแรก ๆ เลย
อืมอืมก็ดูไฮเทคมากสำหรับยุคนั้นนะคะ ทั้งเมาส์ทั้ง WYSIWYG แต่เอาเข้าจริงช่วงแรก Word กลับไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าคู่แข่งอย่าง WordStar นะคะ
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหน้าตามันดูแปลกใหม่ไปหน่อย คนยังไม่ค่อยชินนะคะ แต่ Microsoft ก็ไม่ถอดใจนะคะ พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในแนวทางนี้ การที่เขาดัน WYSIWYG กับ Mouse เนี่ย ก็เหมือนเป็นการลงทุนระยะยาวกับอนาคตของ พี ซี Interface ซึ่งสุดท้ายก็พิสูจน์แล้วว่าเขามาถูกทางจริง ๆ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Word แจ้งเกิดจริง ๆ นี่คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตอนที่port ไปลงเครื่อง Apple Macintosh เอ๊ะ ทำไมเวอร์ชัน Mac ถึงฮิตติดลมบนเร็วจังเลยครับ แซงหน้าเวอร์ชัน DOS ไปหลายขุมเลย
ปัจจัยสำคัญเลยก็คือ Mac เป็นแพลตฟอร์มที่เน้นกราฟิกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ Word for Mac ก็เลยส่งมอบประสบการณ์ WYSYG ได้แบบสมบูรณ์แบบจริง ๆ คือแสดงผลตรงตามที่จะพิมพ์เป๊ะๆเลย มันเหนือกว่า MacWrite ที่แถมมากับเครื่องตอนนั้นมาก แล้วก็เรื่องความเร็วในการ cut and paste กับการ undo หรือย้อนกลับได้ไม่จำกัดครั้งนี้แหละค่ะ ที่เป็นหมัดเด็ดเลย
โห undo ไม่จำกัดครั้งนี่น่าสนใจมากครับ มันทำงานยังไงครับ ถึงทำได้ขนาดนั้นในยุคที่แบบทรัพยากรมันจำกัดมาก
เบื้องหลังมันคือเทคนิคการจัดการข้อมูลที่ฉลาดมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าตารางชิ้นส่วนหรือ piece table
ๆ Piece Table
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะต้องคัดลอกหรือย้ายข้อมูลก้อนใหญ่ ๆ ทุกครั้งที่แก้ไขเนี่ย โปรแกรมมันจะจัดการแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ ค่ะทำให้การแก้ไข การตัดแปะ หรือแม้แต่การ undo เนี่ย มันทำได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ มันสร้างความรู้สึกว่าโปรแกรมมันตอบสนองทันใจ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างมากในตอนนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีเรื่องตลกปนเศร้าด้วยของ Word สามจุดศูนย์ for Mac ปี แปดสิบเจ็ด ที่ Microsoft พยายามจะทำให้เลขเวอร์ชันมันตรงกับฝั่ง DOS แต่ปรากฏว่าปล่อยออกมาพร้อมบั๊กเพียบ
อ้าว แย่เลยสิคะ
ใช่ครับ จนต้องรีบเข็น สามจุดศูนย์หนึ่ง มาแก้แทบไม่ทันเลย แต่หลังจากนั้น Word ห้าจุดหนึ่ง ปี เก้าสิบสอง ก็กลายเป็นเวอร์ชันระดับตำนานเลย ที่ชาว Mac เขาแบบยกย่องว่าดีที่สุด ทั้งเสถียรฟีเจอร์ครบ ใช้งานง่ายลงตัวสุดๆ ในยุคนั้น
อืม เรื่องเวอร์ชันสามจุดศูนย์ นี้สะท้อนความปวดหัวของการพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้ทำงานได้ดีบนหลาย ๆ ระบบปฏิบัติการเลยนะคะ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะค่ะ ส่วนการที่เวอร์ชันห้าจุดหนึ่ง กลายเป็นตำนานเนี่ย ก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อความเสถียร ฟีเจอร์ แล้วก็ประสบการณ์ใช้งานมันมาบรรจบกันในจุดที่แบบตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ
ข้ามฝั่งมาที่โลกของ Windows บ้าง Word for Windows นี่ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่ยอดขายมาบูมจริง ๆ ก็หลังจากการมาถึงของ Windows สามจุดศูนย์ ในปี
เก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเวอร์ชันนี้ฮิตระเบิดเลย
ใช่ค่ะ Windows สามจุดศูนย์ นี่ดังมาก
ทำให้ Microsoft กลายเป็นเจ้าตลาดโปรแกรมประมวลผลคำบน พี ซี อย่างรวดเร็วเลย อิทธิพลนี่แรงขนาดที่ว่า Word for DOS ห้าจุดห้า ปี เก้าสิบเอ็ด เนี่ย ยังต้องปรับหน้าตาให้คล้ายเวอร์ชัน Windows เลยนะครับ เพื่อให้คนใช้รู้สึกคุ้นเคย
ถูกต้องเลยค่ะ ความสำเร็จของ Windows คือลมใต้ปีกสำคัญของ Word แล้วก็แอปพลิเคชันอื่น ๆ ในชุด Office ด้วย การสร้าง interface ที่มันสอดคล้องกันเนี่ยทำให้ผู้ใช้เรียนรู้โปรแกรมตัวหนึ่งแล้วก็ไปใช้ตัวอื่นในชุดได้ง่ายขึ้น เป็นกลยุทธ์ Ecosystem ที่แข็งแกร่งมากของเขาเลยค่ะ
เคยมีโปรเจกต์ลับชื่อ Pyramid ด้วยนะครับ ที่ Microsoft ตั้งใจจะรื้อ Word เขียนใหม่หมดเลย แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดเพราะว่าใช้เวลานานเกินไป พัฒนาไม่ทันคู่แข่ง
อ๋อเหรอคะ มีแบบนี้ด้วย
ครับ ผลก็คือ Word หกจุดศูนย์ ปี เก้าสิบสาม เลยต้องกลับไปพัฒนาต่อยอดจากโค้ดเก่าของ Word for Windows สองจุดศูนย์ แทน แล้วก็พยายาม sync เลขเวอร์ชันอีกรอบ เป็น หกจุดศูนย์ ทั้งบน DOS Mac Windows มาพร้อมของใหม่เด็ด ๆ อย่าง Auto Correct แก้คำผิดอัตโนมัติ กับ Auto Format ช่วยจัดรูปแบบ
อ่าสองฟีเจอร์นี้คุ้นเคยดีค่ะ
แต่ปรากฏว่าเวอร์ชัน Mac กลับโดนสับเละเลยว่ามันอืดอาด เทอะทะ กินแรมมหาศาล
อ้าวซะงั้นไปค่ะ นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหญ่ ๆ เลยนะคะ คือจะทุบทิ้งเขียนใหม่เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หรือว่าจะต่อยอดของเดิมไปก่อนเพื่อความรวดเร็ว มันไม่มีคำตอบตายตัวจริง ๆ ค่ะ การที่ Word หกจุดศูนย์ ได้รับเสียงตอบรับต่างกันสุดขั้วบน Mac กับ Windows เนี่ย ก็ชี้ให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมพื้นฐานของแต่ละ โอ เอส แล้วก็ความคาดหวังของผู้ใช้มันต่างกันจริง ๆ นะคะ โปรแกรมเดียวกันอาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้ ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาคุยเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนแบบกุมขมับกันบ้างดีกว่านะคะ นั่นคือเรื่องรูปแบบไฟล์หรือ file format ค่ะ ไอ้เจ้า .docs ที่เราคุ้นๆกันเนี่ย
ครับ .doc นี่ใช้กันมานานมาก
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบเดียวนะคะ มันมีถึง สี่ รูปแบบย่อยที่ต่างกันเลย ตั้งแต่ยุค DOS จนมาถึง Word เก้าสิบเจ็ด โน่นเลยค่ะ กว่าจะมาเป็น .docx ที่ใช้กันแพร่หลายพร้อมกับมาตรฐาน Office Open เอ็กซ์ เอ็ม แอล หรือ O O X M L
โห จริงเหรอครับ ทำไมมันซับซ้อนอย่างนั้นล่ะครับ แค่นามสกุลเดียวแต่มีตั้ง สี่ แบบข้างใน
คือรูปแบบ doc ที่เป็น Word เก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันเจ็ด ที่เป็น binary เนี่ย มันใช้เทคโนโลยีเบื้องหลังชื่อ O L E Compound Files ค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ มันเหมือนกับเรามีระบบไฟล์ย่อยๆ ซ้อนอยู่ในไฟล์เอกสารอีกทีหนึ่งเลย
อ๋อ เหมือนมีไฟล์ซ้อนไฟล์
ประมาณนั้นค่ะ โครงสร้างแบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรองรับฟีเจอร์ที่ซับซ้อนมากๆของ Word ในยุคนั้น แล้วก็เน้นเรื่องประสิทธิภาพ แต่ข้อเสียก็คือมันซับซ้อนมาก โปรแกรมอื่นอ่านยาก แล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ของ Microsoft ด้วย มันก็เลยกลายเป็นมาตรฐานโดยพฤตินัยหรือ de facto standard ไปพักใหญ่เลยค่ะ
แล้ว .docx ที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล ล่ะครับ มันดีกว่ายังไงครับ
การเปลี่ยนมาใช้ .docx ซึ่งมันอยู่บนพื้นฐานของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะคะ จริงๆ เริ่มมีเค้าลางมาตั้งแต่ Word สองพันสาม กับ Word เอ็ม เอ็ม แอล แล้ว เป็นก้าวสำคัญเลยค่ะ ข้อดีหลักๆ เลยก็คือมันเป็น text based มากขึ้น ทำให้โครงสร้างไฟล์มันโปร่งใสกว่าเดิม โปรแกรมอื่น ๆ หรือว่านักพัฒนาเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลข้างในได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็ถูกผลักดันให้เป็นมาตรฐานเปิดด้วย ไอ เอส โอ ไอ อี ซี Standard ถึงแม้จะมีการถกเถียงกันอยู่บ้างก็ตามนะคะ
ครับผม เข้าใจแหละครับ แต่ปัญหาโลกแตกเลยนะ คือเปิดไฟล์ข้ามเวอร์ชันแล้วมันเละ เปิดไฟล์เก่าใน Word ใหม่ หรือไฟล์ใหม่ใน Word เก่า ทำไมการจัดรูปแบบมันชอบเพี้ยนตลอดเลยครับ
สาเหตุหลักๆ ก็คือความแตกต่างของฟีเจอร์ในแต่ละเวอร์ชันนั่นแหละค่ะ การจัดรูปแบบหรือว่าวัตถุที่เราสร้างด้วยฟีเจอร์ใหม่ๆ ใน Word สมมติ สองพันยี่สิบสาม เนาะ มันอาจจะไม่มีอยู่ใน Word สองพันเจ็ด พอเราเปิดไฟล์ในเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันก็ไม่รู้จะแสดงผลยังไง ก็เลยเพี้ยนไป ในอดีตเนี่ยเราเคยใช้ Rich Text Format หรือ อาร์ ที เอฟ เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเอกสารกันนะคะ เพราะมันพยายามจะรักษาการจัดรูปแบบพื้นฐานไว้ให้ได้มากที่สุด เวลาส่งไฟล์ให้คนที่มี Word คนละเวอร์ชันหรือว่าใช้โปรแกรมอื่น
อ๋อ อาร์ ที เอฟ นี่เองเคยเห็นอยู่ครับ
ใช่ค่ะ อีกสมรภูมิที่น่าสนใจก็คือการรองรับไฟล์คู่แข่ง โดยเฉพาะ Open Document Format หรือ โอ ดี เอฟ ที่ใช้ในพวก Open Office หรือ LibreOffice ซึ่งเป็นมาตรฐานเปิดอีกค่ายหนึ่ง
ครับ ค่าย Open Source
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ย Microsoft ไม่ยอมใส่การรองรับ โอ ดี เอฟ มาใน Word โดยตรงนะคะ ต้องไปลงโปรแกรมเสริมเอาเอง มันก็เกิดเป็นแรงกดดันจากทั้งภาครัฐในบางประเทศ แล้วก็กลุ่มผู้ใช้งาน มีการล่ารายชื่อออนไลน์กันเลยนะคะ
โห มีถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ สุดท้าย Microsoft ถึงยอมเพิ่มการรองรับ โอ ดี เอฟ เข้ามาใน Office สองพันเจ็ด เอส พี สอง แต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องความเข้ากันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่บ้างนะคะ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคอย่างเดียว แต่มันเป็นการต่อสู้เชิงกลยุทธ์เรื่องมาตรฐานเปิดกับระบบปิดด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วการเซฟเป็น พี ดี เอฟ หรือ เอ็กซ์ พี เอส ล่ะครับ อันนี้เข้ามาตอนไหนครับ
เริ่มมีใน Word สองพันเจ็ด ค่ะ แต่ว่าตอนแรกเลยเนี่ยต้องไปดาวน์โหลด Add-on ที่ชื่อ Save as พี ดี เอฟ or เอ็กซ์ พี เอส มาติดตั้งเพิ่มก่อน
อ๋อ ต้องลงเพิ่ม
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นในเวอร์ชั่นถัดๆมาก็กลายเป็นฟีเจอร์มาตรฐานติดมากับโปรแกรมเลย ก็สะดวกขึ้นเยอะค่ะ
เอาละครับ นอกจากเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องไฟล์แล้ว มาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Word กันบ้างดีกว่า นอกจากพวกพื้นฐานอย่างตรวจคำผิด สร้างตาราง ใส่เลขหน้า อะไรพวกนี้ที่เราใช้กันประจำอยู่แล้ว มีอะไรเด็ดๆ ซ่อนอยู่อีกบ้างครับ
มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็บางอย่างก็สะท้อนปัญหาหรือข้อจำกัดของ Word เหมือนกันค่ะ ลองจัดกลุ่มดูไหมคะ
ดีเลยครับ เริ่มจากกลุ่มที่ช่วยเรื่อง productivity หรือการทำงานให้เร็วขึ้นก่อนแล้วกันครับ มีอะไรบ้างครับ
นอกจาก Autocorrect ที่คุ้นเคยกันดีแล้วนะคะ มี Spike Control plus เอฟ ทรี อันนี้เจ๋งมากเลยค่ะ
Spike ยังไงนะครับ
คือเราสามารถตัดคัดข้อความหรือรูปภาพหลายๆชิ้นจากต่างที่ในเอกสารมาเก็บสะสมไว้ตามลำดับได้ค่ะ พอเรากด Shift plus Control plus เอฟ ทรี เนี่ย มันจะวางทุกอย่างที่เราเก็บไว้ออกมาพร้อมกันทีเดียวเลย
โอ้เจ๋งอ่ะ ไม่เคยรู้เลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เหมาะมากเวลาต้องรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ หน้า แล้วก็มีข้อความที่ซ่อน hidden text ค่ะ ที่เราสามารถซ่อนเนื้อหาบางส่วนไว้ไม่ให้เห็นตอนอ่านหรือพิมพ์ออกมา แต่ว่ามันยังอยู่ในไฟล์นะคะ เผื่อเราอยากซ่อนโน้ตหรือข้อมูลที่ไม่ต้องการให้แสดงชั่วคราว
อ๋อ Hidden Text นี่เคยเห็นแวบๆ แต่ Spike นี่ต้องลองใช้ดูบ้างแล้วครับ แล้วกลุ่มพวกดีไซน์หรือการจัดรูปแบบล่ะครับ
สร้างก็จะเป็นไปตามนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็มี Word Art เครื่องมือสร้างตัวอักษรศิลป์ที่หลายคนชอบใช้แต่งหัวเรื่องกัน แล้วก็การรองรับรูปภาพ นอกจาก เจ พี จี จี ไอ เอฟ แล้ว การเพิ่ม เอส วี จี Scalable Vector Graphics ในปี สองพันสิบเจ็ด ก็สำคัญนะคะ เพราะมันเป็นภาพเวกเตอร์ที่คมชัด ไม่ว่าจะย่อขยายเท่าไหร่ก็ตามค่ะ
โอเคครับ แล้วพวกฟีเจอร์ขั้นสูงหรือที่เกี่ยวกับ automation ล่ะครับ
อันดับแรกเลยก็คือ Macro ค่ะ ใช้บันทึกชุดคำสั่งทำงานซ้ำๆ อัตโนมัติ จากเดิมที่ใช้ภาษา Word Basic ก็เปลี่ยนมาเป็น วี บี เอ Visual Basic for Applications ที่ทรงพลังมากขึ้น แต่ว่าในอดีตนะคะ Macro เนี่ยก็เคยเป็นช่องทางหลักที่ไวรัสคอมพิวเตอร์ใช้แพร่กระจายเลย อย่างไวรัส Melissa ที่ดังมาก ๆ
อ๋อ ไวรัส Melissa นี่คุ้นๆชื่อครับ
ใช่ค่ะ เคยระบาดข้ามไปมาระหว่าง Windows กับ Mac ผ่านไฟล์ Word เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้ว Microsoft เขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
พวกเขาก็ปรับปรุงระบบความปลอดภัยของแมคโครขนาดใหญ่เลยค่ะ ใน Word เวอร์ชันหลังๆ เนี่ย ค่าเริ่มต้นจะตั้งระดับความปลอดภัยไว้สูงมากเลย คือจะรันแมคโครต้องกดอนุญาตเอง หรือว่าต้องไปตั้งค่าเฉพาะไฟล์ที่เราไว้ใจได้เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงลงค่ะ
อ๋อ โอเคครับ แล้วมีฟีเจอร์ไหนที่เป็นปัญหา หรือมีข้อจำกัดบ้างไหมครับ ที่แบบคนใช้บ่นๆกัน
มีหลายจุดเลยค่ะที่ผู้ใช้โดยเฉพาะสายที่ทำงานละเอียดละเอียดหน่อยอาจจะเคยเจอ อย่างเช่น ปัญหาโครงค่ะ พวกการจัดการตัวอักษรพิเศษอย่าง ligatures หรือตัวควบในฟอนต์ OpenType บางทีก็แสดงผลเพี้ยนไป หรือการตั้งค่า crop marks หรือเส้นตัดกับ thin spaces หรือเว้นวรรคเล็ก ๆ ที่จำเป็นสำหรับงานพิมพ์เนี่ย มันทำได้ยากใน Word รวมถึงการรองรับภาษาหรือสคริปต์ที่ซับซ้อนบน Mac ที่บางเวอร์ชันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับครับ
ข้อจำกัดเอกสารเทคนิค ถึงแม้ Word จะเก่งรอบด้านนะคะ แต่ถ้าต้องทำเอกสารวิชาการหรือเทคนิคที่ซับซ้อนมากๆ เช่น จัดวางสมการเป๊ะๆ รูปภาพกับตารางต้องไหลตามข้อความแบบควบคุมได้ละเอียด หรือทำ cross reference อ้างอิงข้ามส่วนเยอะๆ เนี่ย Word อาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่าโปรแกรมเฉพาะทางอย่าง LaTeX นะคะ
อ่า ใช่ครับ LaTeX นี่สำหรับงานวิชาการโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ว่ากันว่าส่วนหนึ่งก็เพราะโครงสร้างดั้งเดิมของ Word มันไม่รู้ตำแหน่งการแบ่งหน้าจริง ๆ จนกว่าเราจะสั่งพิมพ์ทำให้การควบคุม Layout เป๊ะๆ มันทำได้ยากกว่า แล้วก็หัวข้อย่อยลำดับเลข bullets numbering อันนี้สะดวกมาก แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความงอแงเหมือนกันนะคะ
<laughs> อันนี้จริงครับเจอบ่อยมาก
เดี๋ยวก็เริ่มเลขหนึ่งใหม่ ไม่ยอมเชื่อฟัง ย้ายรายการทีลำดับก็เพี้ยนไปหมดเลย
ใช่เลยครับ ปวดหัวประจำเลยเรื่องลำดับเลข แล้วเรื่องความปลอดภัยอย่างการใส่รหัสผ่านไฟล์ล่ะครับ
Word มีการป้องกัน สาม แบบหลักๆ ค่ะ คือรหัสผ่านสำหรับเปิด password to open อันนี้คือเข้ารหัสไฟล์จริงจังเลย
ครับ
แสดงความเห็นได้อย่างเดียว สอง แบบหลังเนี่ยจะเน้นความสะดวกในการทำงานร่วมกันมากกว่าการป้องกันข้อมูลรั่วไหลนะคะ เพราะตัวไฟล์เองไม่ได้เข้ารหัสเข้มข้นเท่าแบบแรก
อ๋อ เข้าใจครับ
ซึ่งตัวการเข้ารหัสของ Password to Open นี่ก็พัฒนาขึ้นมามากเลยนะคะ จากแค่ สิบหก บิตในยุค เก้าสิบ มาเป็น สี่สิบ บิต แล้วก็ก้าวกระโดดมาใช้ เอ อี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต กับ เอส เอช เอ หนึ่ง ในเวอร์ชันหลังๆ ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งปลอดภัยกว่าเดิมเยอะมากค่ะ
ฟังดูแล้ว Word นี่เดินทางไปทั่วเลยนะครับ นอกจาก Windows กับ Mac ที่เป็นบ้านหลักแล้ว เคยไปโผล่ที่ไหนอีกบ้างครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เคยมีเวอร์ชันสำหรับ Atari เอส ที ด้วยนะคะ ตอนนั้นใช้ชื่อ Microsoft Write
โห Atari เอส ที เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีบน โอ เอส ทู SCOR Unix ส่วนบนมือถือก็มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุค Pocket Word บน Windows ซี อี โน่นเลย จนถึงปัจจุบันที่เป็น Word Mobile บน iOS แล้วก็ Android แล้วก็มี Word for Web ที่ทำงานผ่านเบราว์เซอร์ได้ แต่ฟังก์ชันก็จะน้อยกว่าตัวเต็มบนเดสก์ท็อปหน่อยค่ะ
สรุปแล้วแม้ทุกวันนี้ Word จะดูเหมือนเป็นยักษ์ใหญ่ที่ใครๆก็ใช้ แต่เส้นทางที่ผ่านมาก็ได้ไม่ง่ายเลยนะครับ ช่วงแรกๆ นี่โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกัน ทั้งเรื่องคู่มือห่วย โปรแกรมใช้ยากทำงานช้า
อืม ค่ะ
แต่ก็ค่อยๆพัฒนา มีนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาสู้ จนคนเริ่มยอมรับ
ก็เป็นวัฏจักรปกติของผลิตภัณฑ์ที่พยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดเดิมอย่าง WordStar ตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Word ชนะในระยะยาวก็คือ การพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง แล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับแพลตฟอร์มหลักอย่าง Windows ที่เติบโตอย่างมหาศาล รวมถึงการรวมพลังกับโปรแกรมอื่นในชุด Microsoft Office ด้วยค่ะ
ครับ แล้วการกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ในปัจจุบันก็ยิ่งตอกย้ำการปรับตัวเข้าสู่ยุคคลาวด์แล้วก็โมเดลธุรกิจแบบสมัครสมาชิกหรือ Subscription ที่เน้นการทำงานร่วมกัน แล้วก็การเข้าถึงจากทุกที่เลยนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า Microsoft Word มันไม่ใช่แค่โปรแกรมพิมพ์งานธรรมดาธรรมดาจริง ๆ แต่มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การแข่งขันทางธุรกิจ แล้วก็ความท้าทายในการพัฒนามาเยอะมาก มีทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซ่อนอยู่เพียบเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของ Word มันเหมือนบทบันทึกประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไกลๆเลยทีเดียวนะคะ มันสะท้อนว่าวิธีที่เราสร้างจัดการแล้วก็แบ่งปันเอกสารเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน จากยุคดิสเกตมาสู่ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วก็คลาวด์ในปัจจุบันนี้
ถ้าจะให้สรุปความหมายของทั้งหมดนี้อาจจะบอกได้ว่า เครื่องมือที่เราคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันทุกวัน บางทีมันก็มีความลึกซึ้งมีเรื่องราวเบื้องหลัง มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย การทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ แล้วก็วิวัฒนาการของมันเนี่ยก็ช่วยให้เราใช้งานมันได้อย่างเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าของนวัตกรรมที่อยู่เบื้องหลังมันด้วยนะครับ
และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับวันนี้ค่ะ ในยุคที่เครื่องมือทำงานร่วมกันบนคลาวด์แบบ Real Time อย่างพวก Google Docs หรือ Notion กำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม พวกนี้ใช้กันเยอะขึ้นจริง
ใช่ค่ะ แล้วบทบาทต่อไปของโปรแกรมประมวลผลคำแบบดั้งเดิมจาก Word เนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ มันจะยังคงเป็นศูนย์กลางของสร้างเอกสารอยู่ หรือว่าจะค่อยๆ เปลี่ยนบทบาทไปเป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งในกระบวนการทำงาน หรือ Workflow ที่ใหญ่กว่า แล้วก็เชื่อมต่อกับบริการอื่น ๆ มากขึ้น ก็น่าคิดนะคะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ